JR ครับ part 2 JR ราคาปัจจุบัน7บาท20 ตังค์ราคาเส้น200วัน7บาท48 ตังค์ JR ครับ part 2ราคาปัจจุบัน7บาท20 ตังค์ราคาเส้น200วัน7บาท48 ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น200วันมุมมองเป็น ลงถูกไหมนะครับ part แรกก็วิ่งไปได้ดีนะครับแถวแถว8บาท50แล้วก็ย่อเนาะแล้วก็ย่อนะครับ ภาพใหญ่ของ JR JR เป็นหุ้นใหม่ เข้าตลาดประมาณปี 2020 ครับ ทำไปแล้วประมาณ โอ้3รอบแล้วบ้างเนี่ย นะครับ โซนแพงของ JR จะอยู่ประมาณ9บาทนิดๆแพงละ แพงเลยนะครับแพงที่สุดของ JR จะอยู่ประมาณ9บาทนิดๆโซนถูกของ JR จะอยู่ประมาณ6บาท70 6บาท70นะ ซึ่งแน่นอนครับมุมมองเนี่ย เขามีโซนแพงที่เห็นตอนนี้เนี่ยแพงที่สุดประมาณ9บาทนิดๆแต่มีอีก2แพงที่เป็นรอบก่อนหน้าและเป็นรอบ ใกล้สุด แพงที่1จะประมาณ8บาท50ในวันที่ IPO ถูกไหมนะครับ จากแพง IPO เลยแล้วก็สาดขายกันเรียบร้อยนะครับลงมาถูกประมาณ7บาท ถูกประมาณ7บาทนะ ซึ่งตรงนี้จากแพงลงมาถูกวัน IPO นะเขาก็สาดขายกัน ตรงนี้นับเป็นรอบที่1กำไรกันไปเรียบร้อยแล้วจากคนที่ได้ IPO ถูกไหมและจากถูกนะ7บาทขึ้นไปแพง9บาทนิดๆครับ ขึ้นไปตรงนี้เป็นรอบที่2เป็นรอบที่2นะ รอบที่3ครับรอบที่3นะจากแพง9บาทนิดๆลงมาถูกตรงนี้เรียบร้อย รอบที่3เนี่ยเราทันเราอัพ JR part แรกพอดีและขึ้นไปแพงในโซน8บาท50จบแพงตรงนี้ไปเรียบร้อยตรงนี้เป็นรอบที่3คุณมาดูรอบที่4รอบที่4นะรอบที่4นี่กำลังจะพูดถึงเนี่ย ถูกอยู่ประมาณ7บาท10 7บาท10นะในโซนนี้ แต่ไม่ใช่ถูกที่สุดนะถูกที่สุดเนี่ยมันประมาณ6บาท70แต่ถูกตอนนี้มันประมาณ7บาท10ผมจึงมองว่าตรง7บาท10กับ7บาท20ตรงเนี้ย มันจะนับเป็นถูกรอบถัดไปได้ไหม ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเรามาดูรอบที่4กัน รอบที่ 4 เราดูแพง 8 บาท 50 เราดูถูกแถวแถว 7 บาท 10 ซึ่งแน่นอนตอนนี้ 7 บาท 20 ราคาปัจจุบัน ผมจึงมองว่าเป็นโอกาสที่รอบที่ 4 จากแพง 8 บาท 50 ลงมาถูกแถวแถว 7 บาท 10 และถูกกำลังจะไปแพง แต่ห้ามหลุด 7 บาท 5 ตังค์เด็ดขาด ไม่งั้นถ้าหลุด 7 บาท 5 ตังค์มันจะวิ่งลงไปหาถูกที่สุดตรง 6 บาท 65 สตางค์ครับ โอเคนะ ตอนนี้นับเป็นถูกก็จริงแต่ไม่ได้ถูกที่สุด เพราะถูกที่สุดมันอยู่ 6 บาท 65 ตังค์ถูกตอนนี้คือ 7 บาท 5 ตังค์ห้ามหลุด เพราะถ้าหลุดมันจะวิ่งลงไปหา 6 บาท 65 ตังค์ได้ เทรนเป็นขาลงใน day อ่านไปแล้ว รอบหุ้นเป็นถูกไปแพง แต่ไม่ได้ถูกที่สุด ถูกตอนนี้คือ 7 บาท 5 ตังค์ห้ามหลุด ถูกที่สุดของ JR Part 2 คือ 6 บาท 65 สตางค์ปรับเป็น day ย่อกราฟประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ถ้าผมมองในกรอบปัจจุบัน ปรับฐานเตี้ยสุดใช่ไหม ปรับฐานเตี้ยสุด 6 บาท 65 ตังค์ ถ้าคนจะมองกรอบปัจจุบัน เขาอาจจะมองใกล้ๆ คือตรงนี้ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน แต่ผมคิดว่ามันก้ำกึ่งไป เรามองภาพรวมจาก 6 บาท 65 ถึง 8 บาท 50 จะง่ายกว่านะครับ มันจะได้มองว่าถ้าเกิดมันหลุด 7 บาท 5 ตังค์คุณต้องยอมนะ แล้วลงมาวางแผนตรง 6 บาท 65 ตังค์อีกรอบหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเฮ้ยมุมมองเขาบอกว่าเฮ้ย JR เนี่ยไม่ลงละ ไม่หลุด 7 บาท 5 ตังค์แล้ว มุมมองอ่ะตรงนี้เป็นถูกในโซนกรอบปัจจุบัน แต่ผมขอวางแผนกรอบปัจจุบันเป็นกรอบใหญ่คือ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันคือกรอบใหญ่นิดนึง มันจะได้มุมมองมองว่าเอ๊ะถ้ามันหลุด7บาท5ตังค์อ่ะคุณต้อง stop loss นะ แล้วออกมาวางแผนที่6บาท65ตังค์โอเคไหมโอเคไหมนะครับ ขยายก่อนแนวต้านในกรอบปัจจุบัน8บาท45ตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบัน6บาท65ตังค์ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง7บาท55 ซึ่งแน่นอนครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันแค่7บาท20ราคาปัจจุบัน7บาท20ของ JR เป็นโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้7บาท55ตังค์ถึง6บาท65ตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันของ JR คือเหนือ7บาท55ตังค์ถึง8บาท45ตังค์ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ7บาท15ตังค์วันนี้ปิดแดงยังไม่มีแรงซื้ออย่าเพิ่งเข้าไปยุ่ง แนวรับหลังพิงฝา7บาท5ตังค์ ถ้า JR ย่อลงมาหา7บาท5ตังค์แล้วปิดเขียวโอเคมุมมองอาจจะเบสตรงนั้นได้เบสแนวรับตรงนั้นได้แต่ถ้าไหลลงมาสมมุติว่าวันนี้วันไม่ต้องสมมุติเรื่องจริง วันนี้วันพุธพรุ่งนี้วันพฤหัสและต่อไปวันศุกร์เหลืออีก2วันในวีคนี้นะเหลืออีก2วันถ้าพฤหัสกับศุกร์ JR ยังหลุด7บาท5ตังค์แล้วปิดแดงคุณลงไปรับที่6บาท65ตังค์ได้เลย ของ JR นะลงไปวางแผนโซน ใต้7บาทจะดีกว่าของ JR นะครับ แต่ถ้าในกรณีเฮ้ยพฤหัสกับศุกร์อีก2แท่งอีก2แท่งแล้วจบวีคนะ ไม่หลุด7บาท5ตังค์สมมุติว่าพรุ่งนี้ มีปิดเขียวไม่หลุด7บาท5ตังค์มุมมองจะมีแรงซื้อในแนวรับนี้มาแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าอยากให้หลุด7บาท5ตังค์มากกว่าเพราะลงไปรับใต้7บาทมุมมองมันจะเป็นโซนสะสม ในกรอบปลอดภัยมากกว่านะครับ แนวต้านแรก7บาท35แนวต้านถัดไป7บาท45แนวต้านถัดไปเป็นค่ากลางแล้ว7บาท55ตังค์แล้วคิดว่าถ้าสมมุติว่า JR ไม่หลุด7บาท5ตังค์ แล้ววิ่งมาหา7บาท48กับ7บาท55สตางค์ได้เนี่ยก็มีโอกาสย่อนะ ก็มีโอกาสย่อนะครับแต่ย่อลงไปไม่หลุด7บาท20ไม่หลุด7บาท30โอเคอาจจะเป็นการแพทเทิร์นกลับตัวก็ได้แล้วกลับไปเบรก7บาท48ตังค์เส้น200วันแล้วเบรกผ่าน7บาท55ตังค์แนวต้านถัดไปของ JR ครับ7บาท65ตังค์7บาท80ตังค์8บาท8บาท20ตังค์8บาท35ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ JR Part 2คือ8บาท45สตางค์ครับ ถ้าในแนวคิดผมนะ เดี๋ยวดูกราฟภาพรวมก่อน ถ้าในแนวคิดผมเนี่ย ถ้าคนโซนปั้น คือ JR เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรนะ คุณลองกลับไปดูงบการเงินธุรกิจของ JR ผมว่ามุมมองดีทีเดียว มุมมองดีทีเดียวครับ แต่ถ้าให้ผมมาเข้าเหนือ 7 บาทเนี่ย ผมอาจจะรู้สึกว่ามันแพงไปจิ๊ดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราได้สะสม JR ในช่วงใต้ 7 บาทเนี่ย มุมมองจะเป็นโซนปลอดภัยมากกว่า อาจจะแบ่งเข้าได้ แบ่งไม้เข้าได้ถูกไหม แต่ถ้าเป็นคนปั้นแล้ว มาก้อมแก้มอยู่แถวแถวภาษาอะไรวะนะครับ มาก้อมแก้มอยู่แถวแถว7บาท20อะไรเงี้ย มันอาจจะแบบ แพงไปนิดนึงอ่ะสำหรับส่วนตัวผมนะ แนวคิดผมนะครับ แต่ถ้าได้ใต้ 7 บาทเนี่ย มุมมองน่าสนใจหน่อยนะครับ แต่ที่ผมมาอัพคลิป JR วันเนี้ย ผมเห็นว่ามันถึงแนวรับในอดีต แล้วเห็นว่าทรงตัวอยู่ แล้วก็ไปแตะเส้น 200 วันครั้งหนึ่งแล้วก็ย่อ แล้วก็ย่อ แนวรับในอดีตคือแนวรับนี้ และแนวรับนี้ มีโอกาสเอาอยู่ได้แต่ห้ามหลุด7บาท5ตังค์ นะครับ ถ้าหลุด7บาท5ตังค์ปล่อยมันลงไปเลย ปล่อยมันหลุด7บาทลงไปเลย แล้วค่อยไปวางแผนเก็บอีกรอบนะครับ ค่อยว่ากันเนาะนะครับ JR รอบนี้จึงทำเป็น เก็งกำไรเล่นรอบดีกว่า ห้ามหลุด7บาท5ตังค์แนวรับแรก7บาท15ตังค์แนวรับหลังพิงฝา7บาท5ตังค์ ยอมไหวไหม หลุด7บาท5ตังค์แล้ว stop loss นะครับ แล้วก็ลงไปวางแผนเก็บกันแถวแถว6บาท65ตังค์กับ6บาท70ค่อยว่ากันเนาะตรงนั้นนะครับ แนวต้านแรก7บาท35ตังค์ราคาปัจจุบัน7บาท20ตังค์โอเค ถ้าพฤหัสกับศุกร์ ใน week เนี้ย ไม่หลุด7บาท5ตังค์แล้วปิดเขียว ก็แปลว่าแนวรับในอดีตเอาอยู่ แนวรับในอดีตเอาอยู่นะครับ แนวต้านถัดไป7บาท45ตังค์7บาท48ตังค์เส้น200วันและ7บาท55ตังค์ ค่ากลาง มุมมองตรงนี้อาจจะย่อมาไม่หลุด7บาท20ตังค์ไม่หลุด7บาท30ตังค์แล้วกลับไปเบรก7บาท48ตังค์7บาท55ตังค์แล้วขึ้นไปได้ใหม่ มุมมองแนวต้านถัดไป7บาท65ตังค์7บาท80ตังค์8บาท8บาท20ตังค์8บาท35ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ JR คือ8บาท45สตางค์ครับ เราขอเข่าเอ็นกันอยู่ที่7บาท5ตังค์นะ ก็คือตรงนี้เลยถูกไหม Buy sell สรุปแผน JR อีกหนึ่งรอบ Stop loss 7บาท5ตังค์หลุดต้องเลิกนะหลุดต้องเลิกลงไปเก็บใต้7บาทเดี๋ยวค่อยว่ากันรอมันปิดเขียวก่อนในโซนด้านล่างนะครับโอ้มีโอกาสเสมอไม่ต้องกลัวนะครับแนวต้านแรก7บาท35แนวต้านถัดไป7บาท45ถ้าไปชน7บาท48กับ7บาท55เนี่ยมีโอกาสย่อมาไม่หลุด7บาท20 7บาท30โอเคมุมมองจะไปต่อถ้ากลับไปเบรก7บาท55ได้แนวต้านถัดไปก็7บาท65 7บาท80 8บาท8บาท20 8บาท35แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ JR Part 2คือ8บาท45สตางค์ครับ แผนจบไป ดูการขึ้นย่อ การขึ้นย่อเราก็จะมองฐานกันที่ ตรงนี้คือ7บาท5ตังค์แนวต้านจะเป็นตรงนี้ ประมาณนี้นะแนวต้านจะเป็นตรงนี้ผมจึงมองว่า ถ้าพฤหัสกับศุกร์คือพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้แล้วก็วันศุกร์คือในวีคนี้ ถ้าไม่หลุด7บาท5ตังค์แล้วมีแรงซื้อกลับมีแรงซื้อกลับแล้วปิดเขียวนะครับ อย่าลืมเรื่องวอลลุ่มด้วยนะครับ แล้วไปเบรก7บาท35สตางค์ได้โอเคมันจะมองเป็นขึ้นต่อ แต่มันจะขึ้นได้ประมาณแถวแถวเส้น200วันไม่เลย7บาท55จะประมาณนี้ แล้วจะชนแล้วมีโอกาสย่อก่อนแต่ถ้าย่อมาไม่หลุด7บาท20กับ7บาท30มันจะดี มุมมองจะเป็นแพทเทิร์นกลับตัวและกลับไปเบรกประมาณ เลขกลมๆคือ8บาท เลขกลมๆคือ8บาท ประมาณนี้นะดูการห้ามหลุด7บาท5ตังค์ก่อนแล้วก็แท่งปัจจุบันเป็นแท่งแดงแท่งแดงเท่ากับแรงขาย แท่งเขียวเท่ากับแรงซื้อถ้ามันยังไม่เขียว ในแนวรับคุณก็อย่าไปยุ่งมันอาจจะหลุดแนวรับแล้วไหลลงไปด้านล่างก็ได้ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อปิดแดงเท่ากับแรงขายแต่ในกรณีปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อก็จริง ต้องอยู่ในแนวรับที่ปลอดภัยด้วยอยู่ในแนวต้านและเขียวสูงๆเราก็ไม่เอานะกระโดดเข้าไปมันจะเหมือนเม่าบินเข้ากองไฟ นะครับแต่บางตัวมันก็ไปต่อก็มีนะครับมันก็ต้องดู volume ประกอบด้วย volume ประกอบด้วยนะครับ pattern การขึ้นย่อย้ำอีกหนึ่งรอบฐานอยู่7บาท5ตังค์หลุดเลิกครับ JR นะลงไปรับใต้7บาทนะครับแนวต้านมี2แนวคือแถว7บาท55กับ8บาทนะครับ จาก7บาท5ตังค์ขึ้นไปชนแถวแถว7บาท50 7บาท55หรือเส้น200วันย่อมาถ้าย่อให้สวยห้ามหลุด7บาท20ห้ามหลุด7บาท30เพราะเป็นครึ่งทางจากที่คุณขึ้นไปนะครับโอกาสจะเป็น pattern กลับตัวได้ตรงนี้นะตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อกลับไปเบรก7บาท55ตังค์7บาท48ตังค์ได้อีกรอบ มุมมองจะมองกันไปที่ 8 บาท แล้วก็จบรอบ ประมาณนี้ครับ JR Part 2 ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจ ชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มาติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้นตอนนี้นะท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วยที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นและบัญชี TFEX นะครับ นะครับ